เนื่องดิถีวารดีขึ้นปีใหม่ อวยพรให้ใจผ่องแผ้วดังแก้วกล้า ให้สิ่งดีสิริศรีเยือนทุกครา ชื่นชีวาประสบสุขทุกยามยนนะคะ จะเริ่มต้นในศักราชใหม่นะคะ สิ่งใดที่โศกเศร้านะคะ เหงาใจนะคะ เป็นทุกข์เป็นเดือดเป็นร้อนก็ขอให้นะคะ มาลายหายไปพร้อมกับปี 2566 นะคะ แล้วเราก็มาตั้งต้นชีวิตใหม่กันในปี 2567 นะคะ
1 ปีมีครั้งหนึ่งนะครับ เรามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ก็ถือว่านะครับเป็นเรื่องที่มีความสุขนะครับ วันนี้เราต้องปลดปล่อยให้เต็มที่ มีอะไรเราก็ปลดปล่อยให้เต็มที่ในเวลาที่มีจำกัด เทศกาลปีใหม่มันก็เป็นอีกเทศกาลหนึ่งที่เราทุกคนนะครับ ก็ต้องย้อนคืนไปนะครับ1 ปีที่ผ่านมานั้นเราก็ลองทบทวนตัวเองว่า สิ่งที่เราทำไปนั้นนะครับ มันมีดีอย่างไร มีบกพร่องอย่างไร แล้วสิ่งใดที่เราควรจะปรับปรุงในปีใหม่ นั่นคือเทศกาลในแต่ละเทศกาลที่เขาจัดเทศกาลขึ้นมานี่ก็เพื่อหวังมุ่งหวังให้เรานั่นแหละได้คิดทบทวนในสิ่งที่ผ่านมา ดังนั้นนะครับในสิ่งที่เรายากลำบากด้วยกันมา1 ปีเต็ม ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานกิจกรรมต่างๆของเราก็ผ่านมาด้วยดี แล้วเราก็ลองคิดทบทวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัว แล้วก็อนาคตเราควรจะปรับปรุงยังไง นั่นคือนะครับเทศกาลปีใหม่ที่อยากให้พวกเรานั้นได้นึกได้คิด แล้วก็สุดท้ายก็คือพวกเราเนี่ยก็คือครอบครัวเดียวกัน จะยากจะลำบากยังไงเราก็มีกันแค่นี้ มองเห็นกันแค่นี้นับยังไงก็ได้แค่ 17-18 คนเท่านั้นเอง เราก็คือครอบครัวเดียวกันไม่สามารถเป็นอย่างอื่นไปได้ อย่าลืมครับความรักความสามัคคีเป็นเรื่องสำคัญ แล้วสุดท้ายนี้ก็จะให้พรนะครับเป็นกลอนในสุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออวยชัยให้สุขเกษมศรี อายุวันนะสุขพละทวี จงโชคดีมีทรัพย์นับอนันต์ แม้ในจิตคิดมั่นฝันสิ่งใด ขอจงใคร่ได้สมอารมณ์ฝัน อันความชั่วทั่วกายให้หายพัน จงสุขสันต์มีสุขทุกเมื่อเทินสวัสดีปีใหม่ครับ ที่สำคัญครับเสื้อไม่เท่าไหร่ครับ วันนี้ถ้าเรากลับไปแล้วไปอธิษฐานนะครับทำบุญอาจจะได้6 ล้านบาทกันนะฮะ
ต้องมีสักคนหนึ่งได้อย่างแน่นอนนะคะ
ต้องมีคนขอให้พวกเราโชคดีใน 6 ล้าน
อย่างน้อย ท่านแรกนะคะพร้อมไหมเอ่ยท่านแรกนะคะ ท่านรองเกศสุดาอค่ะ
มองครับ มองกล้องครับหนึ่งสอง
ท่านต่อไป ค่ะเรียนเชิญพี่ณัชชา ค่ะ น้องอภิญญาค่ะ ค่ะ
ครับหนึ่งสอง ครับผม มองกล้องครับ มองกล้อง
ปีใหม่นี้ ถ้าอยู่มาเราอยู่กันมาเนาะเรายังไม่เคยเจอในลักษณะว่า เราไม่ได้เตรียมของขวัญมาเองแต่ว่าเรามีทรัพย์เป็นผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ท่านเตรียมของขวัญมาให้เรา มอบให้เราทุกคนเลยนะคะไม่ต้องเตรียมมาเลยวันนี้เนาะมาแบบฟรีๆกระเป๋าเบาๆมาเลยนะคะ <laughs> ท่านขวัญในวันนี้นะคะจากท่านผู้บริหารทั้งสองท่านนะคะก็คือท่านรองเกียรติสุดานะคะภาวันสงนะคะ เดี๋ยวเข้าสู่พิธีการจับของขวัญเลย
คนแรกผอ.จับชื่อขึ้นมาแล้วคนนั้นค่อยจับหมายเลขรางวัลว่าจะได้รางวัลอะไรค่ะ
นะคะ รางวัลใหญ่ก่อนรางวัลใหญ่หนึ่งรางวัลใหญ่สุดเลยหนึ่งรางวัลก็คือได้รับการสนับสนุนจากท่านผอ.นะคะจะมอบเป็นของขวัญปีใหม่นะคะ Big Surprise ให้ในวันนี้โอ้ใหญ่จริงๆและอีก2รางวัลนะคะก็ได้รับการ สนับสนุนนะคะโดยท่านรองผู้อำนวยการค่ะท่านรองเกียรติสุดาค่ะ
ค่ะสำหรับการจับฉลากเราจะจับรางวัลปกติ 5 รางวัล แล้วก็จะเป็นรางวัลพิเศษมาคั่นกลางในระหว่างรายการที่ 6 ค่ะ
จับเป็นคนแรกโอ้ ผู้แหกหมานก็คือ น้องนางสาวอภิญญา พี่ลืมนามสกุลใหม่อะไรก่อน อ๋อนามสกุลเดิมอยู่ เดี๋ยวรอจับไข่นะคะเคยเล่นหรือยังจับไข่แบบนี้ ไม่เคยจับจากไข่อะไรคะ
ไข่ของจริง
ไม่แล้วทีนี้ปกติน้องเขาจะกลับจับไข่2ใบแต่เที่ยวนี้ให้จับไข่แค่ใบเดียวนะคะ
ของขวัญที่น้องกิ่งจะได้ก็คือหมายเลข3คืออะไรขอเสียงปรบมือค่ะ
เนี่ยมองกล้องครับ
จับลูกจับของขวัญ
ชิ้นเดียวชิ้นเดียว
พี่สายบอกช่วยน้องเปิดสิลูก ว่าพ่อผม อ้าวพี่สายฟ้าจับได้หมายเลข5คืออะไรเอ่ย ใครอยากได้อะไรเดี๋ยวเราไปต่อรองกันข้างล่างเนาะ
มองกล้องครับ
ดีคนต่อไป คนท่านผู้โชคดีท่านต่อไปนะคะ พี่ไพรัตน์ฝ่ายบุตรนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนใครดีเอ่ยอาเชิญพี่เตี้ย เอามันหมานไอ้เอามันหมาน
เพิ่นจะได้อย่างเงี้ย
หมายเลข8ค่ะ คืออะไรอ่ะ8 8 8
เอาพี่จริงมา เป็นพยานขาดความอบอุ่นนะไอ้ต้นตำรับมาเลย ไอ้ต้นตำรับมาสู้ดีว่ะ
รับมอบแทนพี่ไพรัตน์ฝ่ายบุตรนะคะ
มองกล้องครับหนึ่ง
เชิญคุณสุบันพรหมน้อยค่ะ เป็นผู้โชคดีในลำดับต่อไป หมายเลข10ค่ะ คืออะไรหนอ
มองกล้องครับหนึ่งสอง
ในวินาทีต่อจากนี้ไปก็จะเป็นรางวัลที่ใหญ่ที่สุดในงานนี้นะคะ ทุกๆคนต่างก็รอคอยรางวัลนี้รวมถึง ดิฉันด้วยนะคะ เอาวันนี้หนูก็โมมาเต็มที่นะ สีส้มสีเสื้อนี่หนูใส่แบบเจตนานะ สีนำโชค อ่ะแล้วจับยังไงดี บอ
ผู้ที่โชคดีนะครับที่ได้รับรางวัลใหญ่ มีนามขึ้นข้างต้นว่านอหนู นอหนูก็คือนาง เป็นนางนะครับ แล้ว ตัวลงท้ายเป็นสบรศรี กลัน
นางลาดนางลาดเชิญครับเชิญครับ
สบรศรีกลันยะดาชาลีพุทธาพงศ์
พอจบภาษาไทยไหม
พี่โชคนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยสวดตั้งแต่เช้าขอบอกหัวหน้าฉันสวดแต่เช้าจ้า ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยฝีมือล้วนๆค่ะเรียนเชิญค่ะหัวหน้ายดา ชาลีพุทธาพงศ์รับรางวัลจากท่านผอ.ค่ะ
ขออนุญาตนะครับมอง
เป็นเงินสด 20,000 บาทครับ
ขออนุญาตมองกล้อง
นี้กำลัง ภาชนะกำลังหมุนอยู่นะคะไปเรียนเชิญนะคะ คุณมีชัยอนุกูลขึ้นบนเวทีเพื่อจับรางวัลนะคะ ของขวัญปีใหม่ พี่มีชัยจับได้หมายเลข4นะคะหมายเลข4คือ
ขออนุญาตครับมองกล้องครับหนึ่ง
หมายเลข1ค่ะ หมายเลข1ค่ะ
มองกล้องครับหนึ่งสอง
มึงได้เยอะแล้ว
โอเคมองกล้องครับหนึ่งสอง
ก็จะออกเจ้าของ ชุดเดียวมี
ผู้โชคดีนะคะคือ
เดินเข้าสำนักงาน ขวามือ
ขอบคุณครับ
ผู้หญิง ผู้หญิง
เชิญครับ
ผู้หญิงผู้หญิงอยู่พี่หญิงผู้หญิงอยู่นั่งอยู่ชั้นสอง มีกี่คนสาม สาม สาม
ไอ้จริงก็ไม่ใช่ผู้หญิง ไม่ใช่ผู้หญิง
คนที่ได้รางวัลพิเศษคือ
คือ
น้องกิง
มันเป็นผู้หญิงตอนไหน
มองกล้องครับหนึ่งสอง
ลงยื่นฟ้องศาลรัฐธรรมนูญ
นั่งนั่งนั่ง
เรียบร้อยเอาเปิดเลย
เอา
ฮะ
ไม่เหลือแล้ว
เอาที่จะเปิด
อันนี้ดิอันนี้ดิ ให้น้องก่อน อ้าวมาประชันกันเลยค่ะ
โอ้เตารีดเฮ้ยไปเตารีดเอา
ทุกคนอย่าเพิ่งลงนะ ทุกคนอย่าเพิ่งลงเรียนเชิญ ท่านหัวหน้ายดานะยิ้ม จะยิ้ม สุดท้ายของ งานนะคะก็คือ
นั่งอยู่ตรงไหน
อยู่ในใจท่านรองตลอดค่ะ
นั่งอยู่ตรงไหน
ที่ไผ่บอนอ
นางสาว นางสาว นั่งอยู่ ชั้นล่าง ชั้นล่าง เดินเข้าไป เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย มีการเลี้ยวแต่เลี้ยวซ้ายไม่มีคู่แข่ง
เอาได้ไหม นางสาวนางสาว
นางสาวจิราพร
ต้องไหมถูกต้องไหมก่อน ตามชื่อตาม
โกง โกง
รวมคุณก็คือ
ไม่มาต้องไปหามัน รางวัล มีไว้ให้คนตั้งใจ ขวากหนามทิ่มแทงก็ผ่านพ้นไป โลกนี้ไม่มีอะไรได้มาง่ายดาย สุขเกินคาดอำนาจเจริญ เย้ ใจสู้หรือเปล่า หวังไม่ออกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ